สวัสดีครับ เรื่องเล่าจากคลังภาพจากช่องเจี๊ยะป้าบ่อสื่อ วันนี้เราจะมาพูดถึงทำไมเทพเจ้ากวนอูถึงหน้าแดง แต่ก่อนที่จะไปรับฟังฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยที่ท่านยังเป็นมนุษย์ธรรมดา ท่านเกิดมาในตระกูลที่ยากจน ยึดอาชีพเป็นช่างตีเหล็ก เพราะท่านเป็นคนที่มีรูปร่างกำยำแข็งแรง สูงใหญ่ประมาณ สาม เมตร ในแต่ละวันรอบๆตัวท่าน จะเห็นคนรวยทั้งหลายรังแกคนจนอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ท่านโกรธและโมโห เพราะท่านอยากจะช่วย แต่ท่านไม่สามารถช่วยอะไรได้ จนมาถึงวันหนึ่ง ท่านเกิดอารมณ์โกรธสุดขีด ตกกลางดึก ท่านจึงเข้าไปลอบฆ่าเศรษฐีคนหนึ่งตาย ทำให้ท่านต้องถูกเจ้าหน้าที่ล้อมจับ และหนีการจับกุมไปจนถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง ท่านได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง จากคำบอกเล่าเชื่อกันว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นเทวดาปลอมตัวลงมาช่วย และได้แนะนำให้ท่านเปลี่ยนชื่อแซ่ จากเดิมชื่อว่าเพงเซียน ชื่อรองโซ่งฉาง หรือหยุนฉาง มาเป็นชื่อกวนอู และยังแนะนำว่าในช่วงที่ท่านหนี ถ้าเห็นประตูกำแพงเมืองเมื่อใด ท่านจะต้องโกนหนวดโกนเคราออก และให้ชกหน้าตัวเอง แต่ปรากฏว่าเมื่อท่านชกหน้าตัวเองแล้ว เลือดกำเดาไหล ท่านเอามือบังหน้าตัวเอง จึงรู้ว่าเลือดไหลเต็มฝ่ามือ ท่านตกใจมากจึงรีบล้างออก แต่ล้างอย่างไรก็ล้างไม่ออก จึงทำให้ใบหน้าของท่านเป็นสีแดงตั้งแต่นั้นมา และก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ท่านสามารถหนีรอดจากการจับกุม และมีประวัติเล่าขานกันมานับเป็นพันปี ว่าเทพเจ้าองค์นี้เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และยุติธรรม และนี่ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ทำไมเทพเจ้ากวนอูถึงหน้าแดง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ